ไปที่ไต้หวันกันบ้างเพราะว่ามีแผ่นดินไหวนะ 6.2 เลยนะคะ
อืม ใช่ ขนาด 6.2 เลยนะคะ คือ โอ้โฮ อกสั่นขวัญแขวนกันเลยแหละนะคะแต่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ประเทศไต้หวันนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
สำนักข่าว taiwannews มีการรายงานนะคะ เกิดเหตุหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด 6.2 นอกชายฝั่งด้านตะวันออกของไต้หวันนะคะ เหตุเกิดเมื่อช่วงเช้าวันนี้ เวลาประมาณ 7:05 น.ตามเวลาท้องถิ่นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งทางสำนักงานพยากรณ์อากาศกลางหรือว่า CWA มีการระบุว่าจะมีความเป็นไปได้นะคะว่าอาจจะมี after shock ที่มีขนาดประมาณนะคะ
อืม
5.5 ถึง 6.0 ในอีกประมาณ
ค่ะ
5 วันข้างหน้า ก็คือให้ประชาชนเนี่ยต้องเฝ้าระวังเอาไว้ ซึ่งศูนย์กลางของแผ่นดินไหวครั้งนี้อยู่ห่างจากศาลาว่าการเทศมณฑลฮั่วเหลียนไปทางตะวันออกประมาณ 120.2 กิโลเมตรด้วยกัน ส่วนความลึกค่ะ ลงไปประมาณ 5.7 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ถือว่าไม่ลึกมากเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วก็จากข้อมูลของ CWA ระบุว่าแรงสั่นสะเทือนที่รุนแรงที่สุดที่สัมผัสได้เนี่ยอยู่ที่ระดับ 3 นะคะ ในพื้นที่นะคะก็คือเทศมณฑลอี้หลาน เทศมณฑลฮั่วเหลียน เมืองนิวไทเปค่ะ เทศมณฑลซินจู เทศมณฑลเจี้ยอี้ แล้วก็เทศมณฑลหยุนหลิน รวมไปถึงเทศมณฑลฉางหวานะคะ ฉางหวา ซึ่งทางด้านของรองผู้อำนวยการศูนย์แผ่นดินไหว วิทยาสำนักพยากรณ์อากาศกลางของไต้หวันนะคะ นายอูเซียนฝูมีการเปิดเผยด้วยนะคะว่าเรื่องของการประเมินดูแล้วเนี่ยจากสถานการณ์เบื้องต้นเนี่ยสาเหตุหลักๆของแผ่นดินไหวก็คือการมุดตัวของแผ่นทะเลฟิลิปปินส์ใต้ ที่อยู่ใต้แผ่นยูเรเซียนนะคะ ซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยเนื่องจากว่าแผ่นดินไหวมีระดับความลึกที่ไม่มากเท่าไหร่นะคะ จึงทำให้ชาวไต้หวันเนี่ยเอาเป็นว่าแทบทั้งประเทศเนี่ยสามารถรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนได้ แล้วก็เนื่องจากว่าอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหว ความรุนแรงของแผ่นดินไหวในพื้นที่ส่วนใหญ่จึงไม่มากเท่าไหร่นักนะคะ แล้วก็ตอนนี้เลยนะคะยังคงไม่มีรายงานความเสียหาย
ค่ะ
นอกจากนี้มันก็ ทำให้รถไฟใต้ดินในกรุงไทเปนะคะ เมื่อช่วงเช้าที่เกิดเหตุเนี่ยมีการชะลอตัวลง แต่ว่าก็สามารถกลับมาให้บริการได้ตามปกติอย่างรวดเร็ว แล้วก็หากเกิด after shock ใกล้ๆจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหว ก็จะมีผลกระทบกับไต้หวันนะคะ แต่ก็คาดว่านะ
ค่ะ
หากว่ามี after shock จริงๆ ตามที่เขาคาดการณ์เนี่ย มันจะน้อยกว่าวันนี้ที่เกิดขึ้น
อื
แล้วก็ทั้งนี้ข้อมูลนะคะ
ม
บอกว่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีแผ่นดินไหวโดยเฉลี่ยนะคะ
ค่ะ
ประมาณ 2-3 ครั้งด้วยกัน มีขนาด 6 ขึ้นไปนะคะ ในแต่ละปี โดยเฉลี่ยแล้วนะคะ มีแผ่นดินไหวประมาณนะคะ ก็คือขนาด 5 ปีละประมาณ 24 ครั้ง
อืม
ปีนี้แผ่นดินไหวไปแล้ว 25 ครั้งนะคะ แล้วก็ยังอยู่ในช่วงเฉลี่ยด้วย แล้วก็ประเทศไต้หวันเองนะคะ ถือว่าเป็นประเทศหนึ่งที่อยู่ใกล้กับรอยต่อของแผ่นเปลือกโลก 2 แผ่น มีโอกาสค่ะที่จะเกิดแผ่นดินไหวได้ ซึ่งก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปเมื่อปี 2559 นะคะ
ค่ะ
เคยเกิดแผ่นดินไหวทางตอนใต้ของไต้หวันมาแล้ว ครั้งนั้นเนี่ยมีผู้เสียชีวิตนะคะ 100 คน
อืม
ส่วนย้อนกลับไปอีกนะคะ ก็คือปี 2542 ครั้งนั้นเกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด 1.3 ทำให้มีคนเสียชีวิตเนี่ยมากกว่า
ค่ะ
2,000 คนด้วยกัน
อืม